ก็ รู้สึกประทับใจดีค่ะ เพราะว่าตอนแรกฟันมันมันยื่นออกมา ก็อย่างตอนนี้ก็มันก็ เริ่มเข้าที่ขึ้นเนี่ยค่ะก็รู้ดูมันดีขึ้นกว่าเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปรียาภรณ์ค่ะ ตอนนี้ก็จัดฟันค่ะ คุณหมอวดีค่ะ เป็นคนฟัน เหยินค่ะ แต่ว่าก็ แต่ว่าหมอก็แนะนำว่าจริงๆไม่ต้องจัดก็ได้แต่ว่าจริงๆก็อยากจัดดูอะค่ะ ใกล้ที่พักด้วยค่ะ ก็เลยเลือกมาเป็นที่นี่ รู้สึกว่าก็โอเคกับโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ ก็แตกต่างนะคะ เพราะว่าฟันมันก็เริ่มเข้าที่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดูมันดีขึ้นกว่าเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกประทับใจดีนะคะ เพราะว่าก็ให้บริการดีอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือเป็นคุณหมอ ดูสะอาดดีค่ะ ก็ได้มาตรฐานคุณหมอก็ใจดีนะคะ ก็มีให้คำปรึกษาบ้างค่ะ ก็มีแนะนำในการแปรงฟันอย่างเงี้ยค่ะ การเดินทางก็ตอนนี้ก็มา บี ที เอส อะค่ะ มันก็สะดวกดี พี่พี่พนักงานก็บริการดีนะคะ ก็ดูใส่ใจลูกค้าดีค่ะ แล้วอย่างวันนัดก็มีการโทรแจ้งล่วงหน้าก่อนหนึ่งวัน รู้สึกประทับใจดีค่ะ เพราะว่าตอนแรกฟันมันมันยื่นออกมา ก็อย่างตอนนี้ก็มันก็ เริ่มเข้าที่ขึ้นเนี่ยค่ะ ก็รู้สึกว่าโอเค เริ่มประทับใจในการจัดฟัน ก็จริงๆสาขาตรงนี้มันก็เป็นเหมือน เหมือนศูนย์กลางนะคะ มันเดินทางสะดวกด้วย อยากให้มา Dental Image สาขาห้าแยกลาดพร้าวค่ะ บริการก็ดีค่ะ คุณหมอก็ใจดี